เหตุการณ์น่าสังเวชผู้หญิงถูกพบตายอย่างลึกลับในรถยนต์ที่จอดอยู่ในโกดังให้เช่าแต่เหตุการณ์นี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เมื่อเช้าของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 7:30 น.ร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยชูแก้วรองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรคลอง12ได้รับแจ้งเหตุของรถยนต์ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของโกดังให้เช่าซึ่งภายในรถพบศพของผู้หญิงวัย 32 ปีที่ปรับเบาะเอนนอนอยู่พร้อมกับเงินสดและกระดาษ A4 ที่วางอยู่ในตู้รถ นายพงศธรอายุ 34 ปีคนงานโกดังกล่าวว่าเห็นรถยนต์นี้จอดอยู่ในที่แปลกในตอนเช้าเขาจึงเดินเข้าไปดูและพบว่ามีผู้หญิงนอนอยู่ในรถแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเขาพยายามเรียกแต่ไม่มีคำตอบจึงไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจผู้ตายเป็นภรรยาของนายพงศธรซึ่งกำลังหลบหนีจากบ้านเพื่อไปเล่นพนันออนไลน์ตามที่สามีคาดคะเนพวกเขาเคยทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยครั้งและภรรยาก็มักจะหลบหนีไปบ้านที่ต่างจังหวัดแต่สามีเชื่อว่าเธอจะกลับมาเช้าจึงไปทำงานตามปกติ แต่ทำไมภรรยาจึงต้องหลบหนีความเศร้าและความทุกข์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความตายของผู้หญิงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าที่คิดมีอะไรบ้างที่ทำให้ภรรยาต้องหลบหนีความสัมพันธ์ของพวกเขามีปัญหาอะไรบ้างหรือมีสิ่งใดบ้างที่สามีไม่รู้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนเพื่อค้นหาสาเหตุการตายของผู้หญิงนี้พร้อมกับการรอคอยผลการชันสูตรทั้งสามีและญาติฝ่ายภรรยาก็อยู่ในความเศร้าและตกใจมีความหวังว่าสาเหตุจริงจะเปิดเผยให้ทราบและช่วยบรรเทาความเศร้าของพวกเขา แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมีหลายคนที่เคยมีปัญหาการพนันอย่างมีน้ำเมาหรือมีปัญหาการเงินทำให้เกิดความเครียดและความทุกข์ในครอบครัวอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงนี้ต้องหลบหนีหรือมีสาเหตุอื่นใดบ้าง เหตุการณ์นี้เป็นการเตือนให้รับรู้ว่าการพนันออนไลน์อาจมีผลกระทบที่ร้ายแรงต่อความสัมพันธ์และความสุขของครอบครัวมันควรเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังและคิดก่อนการกระทำคุณคิดว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้อาจเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างและอย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะ